ใช่เราเป็นคนดีเราเป็นผู้ปฏิบัติเราเดินสายธรรมแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปเดินทางสายธรรมโดยตรงเราอาจจะต้องมีทางเทพควบคู่
ทางอื่น ใช่
ควบคู่กันอาจจะเป็นเดินคู่ขนาน
พระแม่พูดถูกค่ะ
คู่ขนานโดยที่ว่าเราไม่ใช่เดินทางตรงถ้าเกิดทางตรงตรงนั้นมันไม่ยังไม่ถึงเวลาแล้วเราไปไปเดินเนี่ยเหมือนกับที่บอกว่ามันจะมีมรสุมมันจะมีวิบากกรรมเข้ามา
อุปสรรคตลอด
เข้ามาหาเราเยอะมากโดยที่เรายังเราข้ามขั้นอ่ะเอาพูดแล้วขนลุก
แล้วเราแล้วเราก็แก้ไม่ถูกสักที
เราข้ามขั้นข้ามขั้น
อืม ถูกต้องถูกต้อง
ในสิ่งที่เราต้องเดินชีวิตอ่ะเหมือนเราอ่ะเราเดินมาทางเนี้ยแต่ทางเดินของเราเราต้องไปทางนี้
อืม
แต่เราไปเดินอีกทางหนึ่งก่อน
ไปผิดทาง
เราไปผิดทางก่อนเราต้องเดินทางนี้ก่อนเหมือนที่อาจารย์แม่พูดว่ากายสังขารเนี้ยมีหน้าที่ที่ต้องต้องมาเนี่ยมาแนะนำตรงเนี้ย
อืม
แล้วอาจารย์แม่จะหนีไปบวชชีได้ไหมไม่ได
ไม่ได้ผิดทางอีก
้ ผิดทางโอ้ขนลุกอ่ะ
คือมันเป็นละเอียดอ่อนนะเนาะพ่อแม่ละเอียดอ่อนนะ
เออ ยากที่จะเข้าใจยากที่จะอธิบายถ้าเกิด
แต่บางคนเขาหาว่าเรางมงาย
เออคนที่ไม่เชื่อเขาจะมองว่าเทพเทพอะไรเงี้ย
ไม่มีจริง
ไม่มีจริงถ้าไม่สัมผัสเองไม่รู้เอง
ทุกสิ่งมีจริงหมดอะค่ะ
ไม่ เรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอาจารย์แม่พูดตรงๆเลยนะใช่ไหม
คือคนไม่เจอเองอะเขาจะไม่รู้อะค่ะ
ไม่เจอใช่ไม่รู้เพราะว่า
แต่ถ้าเราเจอพวกเราจะทราบอะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องการที่เรียกว่าจะตายเนี่ย จะตายแล้วไม่ตายเนี่ยถ้าเกิดรับท่านน่ะยอมรับท่านหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไม่ตายหรือว่าจะ
ท่านก็ช่วยได้อะ
เงินทองหรือว่าอะไรจะล้มละลาย อะไรทุกอย่างกลับมาหาท่านก็จะไม่ไม่ตายเหมือนกัน
ไม่ให้ถือศีลแปด
ตรงเนี้ย
แต่
ก็ถือว่าให้เข้าใจ
ถือศีลแปดน้องน้องสาวไม่มีปัญหา